สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภาพสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อสก๊อตสำลีบางผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า32 บาทนะคะ คุ้มมาก
ค่ะ
ลายแบบโอ้โห เจ็บปวดมากค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
เห็นลายแล้วเจ็บหัวใจอะค่ะน้ำค่ะสีสดมากลูกค้าจ๋าสีสดสีแจ่มแจ่มกว่านี้ไม่มีนะลูกค้าจ๋าเป็นสก๊อตสำลีบางผู้หญิง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชายถ้าผู้ชายไซส์ S ไซส์ S ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้นะคะ แต่ว่าเราขอคนที่ไม่ ตัวไม่ใหญ่มากนะลูกค้าจ๋าเป็นงานผู้หญิง
ใช่ค่ะ
เป็นสก๊อตสำลีบางเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีเวลาซักไม่มีเวลารีดสะบัดสะบัดขายได้เลย สะบัดสะบัดขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งช่วงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าอากาศเย็นๆสำลีขายดีมากลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าโอ้จะต้องหนาวเลยนะถึงจะใส่นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นสำลีบางค่ะลูกค้าจ๋าไม่หนาค่ะไม่อึดอัดค่ะกำลังพอดีค่ะลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะและไซส์เนาะไซส์ได้อยู่นะลูกค้าจ๋า SM นะคะคะมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากที่เราเจอก็ประมาณ M นะคะน้ำค่ะ M จะเยอะๆนิดนึง
ใช่ค่ะรับเราเลนค่ะ
แต่ว่าไซส์ M เราแจ้งว่าไซส์ M ค่ะลูกค้าจ๋าบางแบรนด์นะ ไซส์ M ของเขาจะเทียบเท่ากับไซส์ S
อ่ะ
บางแบรนด์ไซส์ M จะเทียบเท่ากับไซส์ L
อ่ะ
แต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับแบรนด์ของแต่ละรุ่นด้วยนะว่าไซส์ของเขาจะเป็นประมาณช่วงไหน
ใช่ค่ะ
แต่เราขออนุญาตตีไปประมาณการไซส์ของคนไทยไซส์ S ไซส์ M ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากที่เราเจอเป็นแขนยาวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แขนยาวจะมาเยอะๆนิดนึงนะคะแทบจะประมาณ 90% 90 เกือบ100เลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
บางลูกนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ากระดุมมุกมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตัวแล้วแต่ลูกนะคะลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เป็นเกรด A ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ 5-15% ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอแต่ผ้าค่อนข้างใหม่เลยค่ะลูกค้าจ๋าผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะใครถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการรีดนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าเอาไปขึ้นไม้แขวนขายได้เลยผ้าใหม่มากนะคะ
น้ำพี่ว่าแบรนด์เยอะนะคะ
แบรนด์เยอะใช่ไหม
แต่ถ้าเป็น GU อ่ะส่วนมากป้ายเขาจะไม่มีตรงคอ
อ่ะ
นะลูกค้าจ๋าป้าย GU เขาจะมีตรงนี้ส่วนมากใช่ค่ะ
ตรงชายผ้า
แล้วก็ Uniqlo บางตัวตรงคอไม่มี
ค่ะ
แต่มีเป็นชายเหมือนกัน
โอ้สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ที่เราเจอส่วนมากจะเป็น Uniqlo แล้วก็ GU
ใช่ค่ะงานญี่ปุ่นเนาะ
นะคะลูกค้าจ๋าใช่ค่ะ พี่ว่าน่าจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ได้ปิ้นเลยค่ะ ไม่ได้ปิ้นทุกตัว
ไม่ได้ปิ้นเลย
บางตัวก็จะปิ้นให้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องโทนสีเรื่องความสะอาดนี่ให้เขาเถอะค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
หมวดนี้นะพี่ว่าครองแชมป์เลยเปอร์เซ็นต์เสียหายพี่อยากตีไปสักประมาณ 3% เลยทีเดียวแต่ว่าอาจจะมีบ้างนะคะ
อ่ะ
ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะอุ้ยสวยสะอาดมา
สวยสะอาดจริงพี่แอลค่ะ
ก เป็นเนื้อผ้าที่เหมาะมากกับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีเวลาซักไม่มีเวลารีดจริงๆ
สวยเนาะ ค่ะ
สะบัดสะบัดแล้วขึ้นไม้แขวนขายได้เลยจริงๆ ต้นทุนประมาณการ 32 บาทขายค่ะน้ำค่ะ
ลูกค้าค่ะสามารถเอาไปขายได้เลยเน้นเร็วเน้นไวตัวละ100ก็ได้150ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋า180ก็ได้200ก็ได้แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะพี่แอลค่ะตัวนี้
น้ำค่ะเรื่องโทนสีค่ะน้ำค่ะ
<laughs> เรื่องโทนสีนะลูกค้าจ๋าจะเน้นสีสดนะคะเป็นลายสก๊อตนะคะ
ดูค่ะ
ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะเรื่องไซส์นะพี่แอลใส่ได้หลายตัวนะน้ำว่า
ได้ค่ะ
แต่ว่าไซส์น้ำไม่มีนะคะลูกค้าจ๋าไซส์น้ำไม่มีนะ forever ค่ะลูกค้าค่ะ forever นะคะ
แต่ว่าพี่ใส่ L ถ้ากางเกงพี่ใส่เป็นเลข L แล้วนะคะ
อ่ะโอ้
คือถ้าเป็นเรื่องไซส์จริงๆค่ะพี่ใส่เป็นกางเกงแล้วเสื้อพี่จะเป็น
โคชี่ค่ะ
XL แล้ว
อ่ะ
นะอาจจะมีของพี่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะที่ติดมานะน้ำค่ะป้ายมือหนึ่งห้อยต้องแต่งมาเลยต้นทุน32 บาทป้าดตัดทิ้งออกไปเลยลดต้นทุนสักเรียก
อ่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าจะมีกระดุมหายบ้างนะอาจจะมีเป็นที่เราต้องเอากระดุมมาซ่อมแซมอาจเจอบ้าง
เป็นแฟชั่นก็มีมาค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัดทิ้งไปแค่2อย่างพี่ก็ว่าคุ้มนะ
โอ้คุ้มมาก
แค่ไม่ต้องซักไม่ต้องรีดนี่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าบางท่านที่คือลดต้นทุนไปเลยนะเอาตัวเลขกลมๆก็ได้ให้ค่าขนส่งให้ค่าขนส่งคิดไปอีกค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ อ่ะ
32ให้เป็น33 อาตีให้เยอะสุดเลยอ่ะค่านั้นค่านี้ค่ากระดุม35 35ขายตัวละ100ป้า
อ่ะ 35 อ่ะ ป๊า
ดอันใดที่เป็นแบนๆแม้ขาย120ขาย105ขาย108ก็ได้หรือเอาเร็วๆสายฟ้าแลบค่ะน้ำค่ะ 80 บาท
ค่ะ ได้ค่ะ
80 80ถ้าไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ชำรุด80ทุกตัวบ่อย่าคิดเลย
โอ้โหขายดีมาก
โอ้โห Uniqlo ค่ะสีเขียวน้ำค่ะเขียวก็มาแดงก็มีน้ำเงินก็มานะคะส้มมีโอ้น้ำค่ะไล่สีพี่ทีค่ะน้ำค่ะ
ป๊าด โอ้ไล่ไม่ถูกค่ะพี่แอลค่ะวันนี้ไล่สีกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะและอย่าถามนะลูกค้าจ๋าสก๊อตตาเล็กหรือตาใหญ่หรือตากลางนะคะลูกค้าจ๋าคะมาทุกลายค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสก๊อตแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าสก๊อตจนตาลายกันเลยทีเดียวและสีสดสีเข้มมากลูกค้าจ๋าผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะป้าดูสีขาวน้ำค่ะสีขาวเป็นสำลีบางนะลูกค้าจ๋าบางนี้ใส่ได้ทุกฤดูนะฝนตกแดดออกนกกระจอกออกจากรังนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดนะแล้วก็เป็นแบบว่าแบรนด์ที่เราเจอน้ำจาก
คือดีอะหมวดเนี้ย โอ้โห ได้หมด
Uniqlo
อ่ะ
GU ป้า
ค่ะ
ดเฉพาะแบรนด์ก็กินขาดแล้วลูกค้าว่าไปดีกว่า
ตื่น เลย
ลูกค้าว่าไปดีกว่า
เกือบแลน
คุ้มมากอะนะไม่อยากจะพูดอย่างอื่นแล้วคือคุ้มมากลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าสินค้ามีจำนวนจำกัดบางตัวกระดุมมุกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระดุมมุกก็สามารถนำไปขายที่แบบว่าเอาไปเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยนะคะซื้อเยอะลดเยอะด้วยนะคะแต่ว่าสินค้าเรามีไม่เยอะนะคะสินค้าเรามีไม่เยอะนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้ขายดีมากสำหรับผ้าสำลีบางนะคะลูกค้าค่ะซื้อเยอะลดเยอะมีส่วนลดนะคะลูกค้าจะซื้อครบ 20,000 มีส่วนลด 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยหรือว่าจะซื้อเซ็ตราคาส่งอันนี้เช็คสินค้ากับพนักงานขายก่อนได้นะคะลูกค้าจะ10 กระสอบเรามีราคาส่งให้ด้วยคุ้มจริงๆค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้ขายได้ทั้งปีขายได้ทุกหน้านะคะ
ใช่ค่ะพี่ว่าจริงๆนะขายได้ทุกฤดูนะบางคนแบบว่าใส่เป็นตัวเดียวโดดๆก็ได้
จริงอ่ะ อ่ะได้
ใส่ทำไร่ทำสวนใส่แฟชั่นทั่วไปก็ได้บางคนลูกค้าจ๋าใส่แบบว่าเป็นกันแดด
อ่ะ
กันแดดนี่หมายถึงว่าเป็นคลุมค่ะน้ำค่ะไม่ต้องใส่กระดุมติดทั้งหมดก็ได้อาจจะใส่เป็นแบบว่าคลุมเป็นกระดุมข้างหน้าเปิดเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็ได้
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวอีกรอบสำหรับหมวดนี้คุ้มๆยั่วๆป้า เบิ่งในสีแหม
คือโอ้โหสดมาก
ตาเล็กตาใหญ่ตาน้อยตาส้มตาหวานตาชมพูตาโอ้โหน้ำค่ะมาหมดเลย
มาหมด มาหมดอ่ะ
มาหมดเลยค่ะสีละลานตามากลูกค้าจ๋ายิ่งถ้าลูกค้าเอาไปรีดนะเพิ่มมูลค่านะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่ารีดกับไม่รีดต่างกันนะแต่ว่าหมวดนี้คือคอดิสังเกตตะกล้องสังเกตที่คอ
ต่างเลย ป๊าดดูคอนี้
ไม่ใช่ว่าหยิบแต่สวยๆให้ดูนะคือคอของเขาเป็นแบบนี้คอของเขานี่สะอาดมากค่ะน้ำค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเชิ้ตส่วนมากคอของเราจะมีปัญหานิดนึงแต่ว่าหมวดนี้ตัดทิ้งไปเลยลูกค้าจ๋าคือสะอาดทุกตัว
ใช่ค่ะ สะอาดเลย
นะคะสะอาดมากเป็นเนื้อผ้าที่เหมาะกับบ้านเรานะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครมองหาเสื้อผู้หญิงใครอยากได้สำลีบางนะคะใครอยากได้เสื้อไปขายช่วงอากาศเย็นๆนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นอีกหมวดหนึ่งที่แนะนำ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์นะคะงานญี่ปุ่นก็จะหลุดไม่พ้น Uniqlo มีเจอแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ว่าหยุด GU ไม่ต่ำกว่า 20-30 ตัวแต่ว่าตอนนี้บางตัวเราแค่ดูแค่ตรงคอไม่มีแล้วก็ผ่านไปเลยค่ะน้ำค่ะ
GU ก็ใหม่ โอ้โห ใช่ค่ะ เนี่ยพี่เอ๋วสวยเนาะ
สวย
พี่เอ๋วใส่ได้นะตัวนี้
ได้
สวยเลยลูกค้าค่ะ
บางตัวใหญ่กว่าพี่อีกค่ะน้ำค่ะ
จริงค่ะลูกค้าค่ะ
จริง ถ้าเป็นอูน้ำค่ะโอ้โหสี
สีสดมาก
พี่ว่าเอาจริงนะแดงตัวนี้นะ
ป้าตะกล้องค่ะดูค่ะ
พี่ไม่อยากดูแดงเลยนะพี่อยากดูเขียว
อ่ะ
พี่อยากดูแบบว่าเขียวดำ
นี่ค่ะเขียว อันนี้ค่ะชมพู
พี่อยากดำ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 โอ้โห
อันนี้นี่ดำค่ะนี่ดำค่ะนี่ดำมาทุกสี
ลูกค้าจ๋า สวยมากอ่ะเป็นแบบโอ้โหน้ำค่ะดูค่ะเรื่องสีเขา
ค่ะ
ยอมแพ้แต่ค่ะลูกค้าจ๋าให้เราชนะสักรายการนะลูกค้าจ๋าคือคุ้มมากราคาแล้วก็ถือว่าประหยัดนะ
โอ้โห ประหยัดค่ะ
6,500 บาทเท่านั้นจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า32 บาทเท่านั้นป้า
ขออนุญาตโกยแบบนี้เพราะว่าสีสดมาก
สีค่ะ สีค่ะดูค่ะสีค่ะ
อุ้ยอันนี้ป้ายห้อย
สีป้าดูค่ะป้ายเหมือนกัน ดูค่ะลูกค้าจ๋าไม่รู้จะหยิบสีตัวไหนให้ดูดูค่ะป้าตะกล้องค่ะน้ำค่ะดูสีป้า
อุ้ยพี่ตัวนี้แฟชั่นค่ะ ค่ะ ตัวนี้แฟชั่นค่ะเป็นแขนชีฟองน่ารักเนาะ
อุ้ยน่ารัก เป็นแฟชั่นผู้หญิงมาเลย
ใช่ค่ะป้ายห้อยติดมาเลยค่ะลูกค้าค่ะน่ารักมากนะคะป้าดลูกค้าค่ะสี
ดูค่ะ สีป้าด
พี่หรือจะสีหวานๆก็มานะ
หวานประมาณไหนคะ
สีเรียบๆสี
หรือหวานเกินระวังมดจะมานะ
<laughs> หมดจะมา Uniqlo ด้วยนะคะตัวนี้น่ารักมากลูกค้าค่ะ
มดจะเกิน น้ำค่ะรักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่ป้าดชี้ไหมคะลูกค้าจ๋าอุ้ยใหม่มาก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าถามหาสีฟ้า
ป้าด
มาค่ะลูกค้าจากฟ้าหนูก็มานะคะ
น้ำค่ะฟ้าอันนี้น้ำเงินดำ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 โอ้โห
น้ำเงิน
คือสวยมากลูกค้าจ๋าดูค่ะเขาพับมาเป็นแบบว่าเรียบร้อยมากแบรนด์ที่เราเจอจะเป็น Uniqlo Forever 21 นะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นของGU
ค่ะ
นะคะเยอะๆนิดนึงพลาดไม่ได้ก็จะเป็น Uniqlo นะคะเพราะของเขาเป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าป๊าด สีไหมคะ สีแหมสีลีกระโดกระเดียค่ะอุ้ยแก๊บ
ปาร์ตแบน
อันนี้เป็นของแก๊บนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้ back number ค่ะ
ป้าสีเหลียงเหลียงบ่ค่ะนะคะ
ค่ะเหลืองก็มาเดี๋ยวหาว่าไม่มีเหลืองนะคะ
สีเหลียง สีเหลียงกลับมา ป้า แดงค่ะเนื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าที่ใส่ดีมาก
ใช่ค่ะ
น้ำขา เป็นสำลีแบบบางๆบางกว่านี้จะเป็น
บางจริง
cotton แล้วนะลูกค้าจ๋าบางกว่านี้เป็น
ใช่ค่ะ
cotton แล้วเป็นเนื้อผ้าที่ไม่คันนะลูกค้าจ๋ามาที่แจ้งนะใส่เป็นคลุมก็ได้นะตัวเดียวโดดๆก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะสวยอ่ะ
ไปไหมคะ ไปไหมคะสวยเลยดูค่ะดูค่ะน้ำค่ะป้า
อ่ะ ค่ะ
เราไปไหมคะทำไมสวยจังอันนี้คือไม่ได้วางตัวเลยนะ
ไม่ได้ <laughs> พี่เอ๋ทำไมไม่วางตัวให้ลูกค้าสักนิดหนึ่ง
ล่าสุดค่ะไม่ได้วางตัวน้ำค่ะ
ตัวนี้สวยจังเลย
ไล่โทนสีล่าสุดไม่ได้วางตัวน้ำ
หนูขอเอามาสู้กับพี่แอลหน่อยละกัน
ป้า ดูค่ะพี่วางแค่สีพี่ก็ชนะน้ำนะเอาจริงนะเอาจริง
ค่ะปิดจบเลย
ชนะ
สีเหลือง
ชนะ ชนะนะจริงอ่ะอันนี้ประมาณการค่ะลูกค้าจากโซนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ <laughs> ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีบางผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่น ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 6,500 บาทนะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 32 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง LINE นะคะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ IG ค่ะหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ